นี่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ปลากันมาประมาณนี้นะคะ ได้ไม่เยอะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ น้องนานุก็จะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ น้ำตกแถวบ้านของนานุนะคะ เชื่อว่าขนาดคนในหมู่บ้านบางคนยังไม่เคยไปเลยนะคะ เดี๋ยวนานุจะพาทุกคนไปนะคะว่าน้ำตกที่บ้านของนานุจะสวยขนาดไหน แต่ว่าเส้นทางที่เราไปนี่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แล้วก็ไกลมากด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็เดินไปด้วยแล้วก็หาปลาไปด้วยนะคะ วันนี้นานุก็มากับพี่ชายของนานุนะคะ วันนี้เราก็จะไปหาปลากันด้วย ขึ้นไปดูน้ำตกด้วย แล้วก็หาของป่าไปด้วยนะคะ โอ้ น้ำนี่ไหลแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าน้ำไหลแรงแบบนี้แหละค่ะ น้ำตกจะสวยมาก ทุกคนคะ เราเจอผลไม้ป่าด้วยนะคะ เดี๋ยวนานุให้ดูนะคะ ว่าผลไม้ป่าชนิดนี้ หน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ารสชาติมันนี่บอกเลยว่าเปรี้ยว แต่ว่าก็อร่อย นี่นะคะทุกคนคะ ผลไม้ป่านะคะ ภาษาไทยนานุไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่ายังไงนะคะ นี่ภาษากะเหรี่ยงเราจะเรียกว่าเสบคู่แม่นะคะ นี่ เสบคู่แม่ นี่นะคะ เสบคู่แม่ เดี๋ยวนานุจะลองชิมให้ดูนะคะ บอกเลยว่ารสชาติเขานี่อร่อย แต่ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวได้ใจเลยล่ะ นี่นะคะ อ้าว ดูจากสีหน้านานุแล้ว นานุไม่ต้องบอกนะคะ ว่าเปรี้ยวขนาดไหนนะคะ เปรี้ยวแบบจี๊ดเลย เข้าป่าก็ต้องมีผลไม้ป่าแล้วก็อาหารในป่าเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบกินอะไรนะคะ ได้แล้ว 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 นี่นะคะทุกคน ได้ปลามาแล้วนะคะ นี่นะคะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย ได้มาแล้วหนึ่งตัว นี่ ทุกคนคะ นี่นะคะ ทุกคนคะ ดูเลยนะคะ นี่ ได้เยอะมากเลยนะคะ นี่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูนะคะ ดู ขึ้นไปตรงนั้น ใช่เห็นหมดเลยนะคะ ดู ตรงนั้นหมดเลยนะคะ ใบนี้ นี่ นี่ นี่นะคะ ภาษาไทยอ่ะ นานุไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกว่ายังไง แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่า กุสเว กุสเวนะคะ รสชาติมันนี่จะอร่อยมาก ดูนะคะ ทุกคนนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ขึ้นไปตรงนั้นใช่หมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ เราก็ได้เห็ดมาเยอะมากเลยนะคะ นี่ คือสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เรายังไปไม่ถึงน้ำตกเลยนะคะ เราก็ได้ของกินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ วันนี้เป้าหมายของเราก็คือไปดูน้ำตกกัน ทุกคน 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 พี่ชายเรียก ทุกคน ทุกคน พี่ชายเรียก บอกว่าได้ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย ชายอยู่นี่นะคะ เรียกนานุ บอกว่าได้ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ สองตัว โย่ ในเคโบหมอ ดู นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เราได้ปลาสองตัว โอ้ นี่นะคะ อย่าปลานะคะ นี่ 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 ใช่ วันนี้นี่โชคดีมากเลยนะคะ ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเห็ด ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะคะ แต่พี่ชายนั้นเรียกอีกแล้ว สงสัยจะได้ปลาตัวใหญ่ๆแน่เลย โอ้ นี่ จริงๆเลย ปลา ตะบัวนะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเป้าหมายแล้วนะคะ นี่เลย ดู ดูพี่ชายนะดูนะคะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ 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 แต่ไม่ใหญ่ นี่นะคะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงเป้าหมายของเราแล้วนะคะ เป้าหมายของเราก็จะเป็นน้ำตกแบบนี้เลย นี่นะคะทุกคน กว่าจะขึ้นมาถึงนะคะ ไกลมากเลย แต่ว่าก็สนุกตรงที่เราหาปลาไปเลย นี่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ปลากันมาประมาณนี้นะคะ ได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าได้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปหาผักกุดด้วย เมื่อกี้เราก็ได้เห็ดมาแล้วนะคะ นี่ปลาตัวใหญ่ๆ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ปลากันมาแล้วนะคะ นี่เลย ก่อนกลับบ้านเราก็จะมาแวะหาผักกุดกันนะคะ ผักกุดเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว กลับไปแกงกับปลาที่เราได้มานะคะ นานุบอกเลยว่ารสชาตินี่ ไม่อยากจะพูดนะคะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ผักกูดนี่ช่วงฤดูฝนนี่เยอะมากนะคะ ไม่ค่อยมีใครกินนะคะ เดี๋ยวนานุให้ดูผักกูดด้วยนะคะ ว่ามันจะเยอะมากแค่ไหนนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ ผักกูดนี่สวยมาก ตรงนี้นะคะเราก็ได้ผักกูดกันมาเยอะมากแล้วนะคะ ดูนะคะ เต็มกอยของนานุเลยนะคะ ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งผักกูด โอ้ เข้าป่าแต่ละทีนี่ได้ของดีมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องขยันเข้าป่าด้วยนะคะ เฮ้ย เหนื่อยมากเลย วันนี้ไม่ได้เอารถมานะคะ เดินมา กว่าจะกลับไปถึงบ้านนี่เย็นเลย ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนานุให้ดูนะคะว่าในหนึ่งวันของเราที่เข้าป่าเราได้อะไรกลับมาบ้างนะคะ นานุบอกเลยนะคะ ถ้าเห็นแล้วอย่าตกใจกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้มาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นรกดั่ว เห็ด ผักกูด หรือว่าหอทิลานะคะ แล้วก็ปลา นี่นะคะทุกคนคะ เราเข้าป่ากันมาหนึ่งวันนะคะ เราก็ได้มา นี่ก็จะเป็นผักกูด แล้วก็เห็ด แล้วก็หอทิลา ปลา แล้วก็รกดั่วนะคะ ในหนึ่งวันของเราใช้แบบคุ้มมากเลยนะคะ ทุกคนคะ ของป่าที่เราได้มาวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกูด เห็ด หรือว่าปลานะคะ หรือว่ารกดั่วนะคะ วันนี้เราก็ได้มาแบบคุ้มมากเลยนะคะ ใครที่ชอบนานุพาเข้าป่าแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนานุไว้ด้วยนะคะ นานุจะพาเข้าป่าแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ